ถึง Billkin แล้วก็พีพีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่สุดๆเลย เพราะว่ามีแต่มวลความรักเต็มไปหมดเลย ทุกๆ คนที่มาในงานวันนี้ก็คือรักน้องๆทั้งสองคนมากๆนะครับ
รู้สึกว่าเฮ้ยเก่งมากๆครับ ชอบมากเลยวันนี้
รู้สึกแบบ Amazing มากที่ได้เห็นเวลาทำอะไรกันก็ตามอ่ะอยากดูไปเรื่อยๆครับ
รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานนะครับ แล้วก็รู้สึกมีความสุขมากเลยที่ได้ดูทั้งสองคนในวันนี้ครับ
ดีใจมากที่ได้เห็นพี่ Billkin อะสนิทกับร่างกายตัวเองสักทีค่ะ คือภูมิใจอะพี่ดีใจอะ
ขอแสดงความยินดีกับอาติติแล้วก็เม่นด้วยนะคะสำหรับงานแต่งในครั้งนี้เก่งมากเลยค่ะ ทุกคน enjoy มากๆเลย
ดีใจที่แบบว่ามีช่วงเวลาดีๆ ร่วมกันกับตัวกินเองหรือพีพีเอง หรือว่ารวมถึงแฟนๆรู้สึกเลยว่ามันอบอวลไปด้วยความรัก
ดีใจกับน้องๆด้วยที่มีคนรักมากมายขนาดนี้ ทั้งคนที่มาดูวันนี้แฟนๆรวมถึงพี่น้องในวงการก็เต็มไปหมด
ร้องไห้เหนื่อยมาก ร้องร้องแล้วก็ขำแล้วก็ร้อง
เป็นงานแต่งงานที่อลังการมาก
ถูก
มีความสุขที่สุด รู้สึก happy ที่สุด มันดีใจอะแล้วก็ภูมิใจกับน้องๆ มากๆ ครับ รักมากๆ
ขอบคุณที่เป็นเคมีแล้วก็มวลแห่งปีให้กับประเทศไทย ขอให้คงอยู่สิ่งนี้ไปนานๆครับผม
ดีใจและภูมิใจด้วยกับทุกๆ อย่างที่น้องมีและน้องเป็นค่ะ
เห็นความพัฒนาการเติบโตของทั้งสองคนนะคะ ภูมิใจมาก ๆ แล้วก็ยินดีด้วยมาก ๆ นะคะ กับคอนเสิร์ตนี้ค่ะ